คุณรู้หรือไม่ แมวหน้าบึ้ง ขนฟูฟูๆที่เดินอย่างสง่างามอยู่ในบ้านคุณเนี่ย มันอาจจะมีเชื้อสายเจ้าชายจากดินแดนทะเลทรายก็ได้นะ
Wow.
ใช่แล้วครับ เจ้าแมวเปอร์เซีย หรือ Persian Cat ที่คนทั้งโลกรัก มีต้นกำเนิดมาจากดินแดนโบราณชื่อเปอร์เซีย หรือประเทศอิหร่านในปัจจุบันนั่นเอง ว่ากันว่าในอดีต แมวพันธุ์นี้ถูกเลี้ยงไว้ในราชวังของพวกขุนนาง เพราะขนที่หนาแน่นช่วยให้พวกมันอบอุ่น ท่ามกลางลมหนาวทะเลทราย เรียกได้ว่าขนไม่ได้มีไว้แค่สวย แต่มันคือชุดกันหนาวธรรมชาติ แล้วเจ้าแมวเปอร์เซียขนฟูนี้มาโผล่ยุโรปได้ยังไงนะหรอ ต้องขอบคุณนักเดินทางชาวอิตาลีชื่อพิเอโตร เดลาวาลที่พามันขึ้นเรือมาโชว์คนยุโรปเมื่อประมาณ 400 ปีก่อน คนยุโรปเห็นก็ร้องว้าว เพราะไม่เคยเห็นแมวอะไรจะดูหรูหราขนาดนี้ แมวเปอร์เซียกลายเป็นไวรัล โดยเฉพาะในอังกฤษที่ควีนวิกตอเรียถึงกับตกหลุมรักเลยทีเดียว หลังจากนั้นมันก็กลายเป็นแมวประจำราชสำนัก เรียกได้ว่าเป็นแมวที่เข้าสู่วงการเซเลบอย่างเป็นทางการ แต่รู้ไหมว่าแมวเปอร์เซียสมัยก่อนเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนตอนนี้นะ เมื่อก่อนพวกมันมีหน้าธรรมดา จมูกยาวหน่อยๆ เรียกว่า Doll Face Persian แต่ยุคหลังๆ มาคนเริ่มชอบแบบหน้าแบ๊วๆ ปากยื่นๆ เลยเพาะพันธุ์ให้หน้าบี้ จนกลายเป็น Flat Faced Persian ที่เราคุ้นกันในปัจจุบัน แต่ความหน้าแบนนี่แหละทำให้แมวเปอร์เซียเสี่ยงเป็นโรคทางเดินหายใจ บางตัวมีน้ำตาไหลตลอดเวลา หายใจฟืดฟาด และกินลำบาก แถมต้องแปรงขนทุกวัน ไม่งั้นขนจะพันกันยุ่งเหยิงเหมือนหูฟังในกระเป๋าเราเลยนะ ถึงจะเรื่องเยอะแต่นิสัยเจ้าแมวเปอร์เซียเนี่ย นุ่มนวลมาก มันไม่ใช่สายซน ไม่ปีน ไม่วิ่ง ไม่ป่วน ขอแค่นอนได้เงียบๆบนโซฟา กินข้าวตรงเวลา แล้วมีคนลูบหาเบาๆ ก็พอใจแล้ว บางตัวเนี่ยอ้อนเก่งจนเหมือนตุ๊กตามีชีวิตเลยละนะ เพราะแบบนี้เองแมวเปอร์เซียถึงได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งแมวบ้าน ทั้งขนหรู นิสัยเรียบร้อย และท่าทางขี้อ้อนแบบมีระดับ ใครที่เคยเลี้ยงจะรู้เลยว่า มันไม่ได้เป็นแมวของคุณ แต่คุณต่างหากที่เป็นทาสของมัน คุณรู้หรือไม่ว่าแมวเปอร์เซียที่นอนหลับอยู่ข้างคุณตอนนี้ คือผลลัพธ์ของตำนานกว่า 400 ปี จากทะเลทรายสู่ราชวัง จากราชวังสู่บ้านคุณ แมวเปอร์เซียไม่ใช่แค่แมวขนฟู แต่มันคือตำนานมีชีวิตของโลกแมว